กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการส่งเสริมการผลิตการบริการและการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในหลากหลายกลุ่มเป้าหมายทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา ภาคธุรกิจเอกชน และประชาชน ซึ่งประกอบด้วย โครงการส่งเสริมการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Production โครงการส่งเสริมโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Hotel โครงการอุทยานแห่งชาติสีเขียว Green National Park โครงการส่งเสริมสำนักงานสีเขียว Green Office โครงการส่งเสริมการบริการร้านอาหารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Restaurant และโครงการประเมินผลิตภัณฑ์ Upcycle เศรษฐกิจหมุนเวียน Upcycle Circular Economy เพื่อส่งเสริมให้มีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ มีการจัดการของเสียหรือมลพิษ สามารถลดต้นทุนและลดมลพิษที่เกิดขึ้น ตลอดจนเพิ่มโอกาสและช่องทางสำหรับผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้า บริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศ
วันนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ยท่านวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยท่านก็เน้นนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปกล่าวเจตนารมณ์ในการที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีความเป็นกลางในคาร์บอนเนี่ย carbon neutrality ในปี สองพันห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์เนี่ยคือ net zero emission ในปี สองพันหกสิบห้า แต่การจะบรรลุเป้าหมายเนี่ยก็คือก็จากพวกท่านทั้งหลายทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาคสังคมทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน นะครับสิ่งหนึ่งที่จะช่วยในการสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มีอย่างความเข้มข้นแล้วก็มีพลวัตที่รวดเร็วเนี่ยกระทรวงทรัพย์ก็มีการปรับโครงสร้างหน่วยงาน วันนี้นะครับต้องเรียนให้ พวกเราทราบว่ากรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยในอนาคตจะปรับชื่อเป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมภายในเร็วๆวันนี้นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนทางกฎหมาย นะซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญนะครับเพราะอยากจะเรียนพวกเราทราบว่าวันนี้หน่วยงานเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะกรมนะฮะในหลายประเทศเนี่ยกลายเป็นกระทรวงไปแล้ว นะสำหรับในอาเซียนเนี่ยเราถือว่าเป็นประเทศที่ท้ายๆด้วยซ้ำไปในการปรับรูปแบบ ในการให้เป็นกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นส่วนร่วมในการสร้างจุดการเปลี่ยนแปลงสำคัญอันนำประเทศไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืน ด้วยการปกป้องเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศลดก๊าซเรือนกระจก มุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำขอบคุณครับ